สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุณเล่นเกนชินครับ วันนี้จะมาเปิดกาชา สิบ โรเป็นเพื่อนคนดูนะครับ ตู้ raid น้องเต้าหู้ครับ เรามาที่หุบเขาผีสิงครับผม วู่วังฮิวครับผมแม่วังเวงฮิวนะฮะ มาตรงนี้นะ จุดที่น้องโผล่มาใน trailer ครับ เราจะวิ่งที่จุดที่น้องโผล่มานะฮะ ปึ๊บเอาแถวๆนี้มีวิญญาณผีด้วยใช้ได้แถวๆนี้อ่า ภูเขานี่ผมจำได้นี่เลยครับ จุดนี้เลย จุดที่น้องโผล่มาใน trailer ครับผมแถวๆนี้ เตรียมพร้อมครับ เดี๋ยวขอยืนจุดดีๆก่อน หาน้องเจอต้องยืนบน นี่ครับ อยู่บนก้อนหิน เห็นน้องง่ายๆ เห็นน้องชัดๆครับผม แล้วก็ เพื่อให้น้องมาง่ายขึ้นครับ เราจะเปลี่ยนตัวละครในทีมครับ จากเดิม เรามีที่อะไรไม่รู้แหละ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นหลี่เย่ให้หมดครับผม อ่ะ อันนี้ออกปุ๊บ ชงยุนมาเพื่อนกันอ่ะ ซิงชิวอยู่ไหนซิงชิว ซิงชิวมาแล้ว แล้วก็ขาดไม่ได้ครับผม น้องโคโค่โกดครับ น้องชีฉี เพื่อให้น้องเป็นตัวลุตัวยั่วให้ Hu Tao มาเผานะฮะ ทั้งหมดสิบโลครับวันนี้ ของพร้อมนะ อ้าวเดี๋ยวลืมเปลี่ยนทีม เดี๋ยวเอาทีมให้ถูกต้องก่อน ปึ๊บ เอาทีมนี้ใช้งาน น้อง เปิดต้องใช้น้องชีชีด้วยอยู่หน้าสุดมา เอ้าน้องตายเหรอ ดีมากน้องตายแล้วน้องใกล้ตายมากเรียบร้อยครับผม setting พร้อมแล้วกับการเปิดมาอย่าช้าเลย จัดไปครับตู้ของ Hu Tao ครับผมผมไม่ได้หอกสตัฟออฟโฮมาดังนั้นเนี่ยผมจะไม่อยากได้ Hu Tao เพื่อความโปร่งใสครับเปิดดูประวัติก่อน เราเปิดไปแล้วหกตัวสิบสอง สิบสามโลครับผม สุดท้ายคือเสี่ยวที่สิบสี่โลแปลว่าผมยัง clean นะ ไม่ได้หลอกกันนะอ่ะ สิบโลวันนี้ครับได้หรือไม่มาดูกัน จัดการซื้อให้เรียบร้อยก่อน เอเดี๋ยวนะ แลกเสร็จเรียบร้อยครับผมไปที่ร้านค้า ซื้ออีกแปดก้อน ไม่ใช่นี้สิ Primo Gem Interwin Fate ถูกต้องเรียบร้อยครับผม หินพร้อมใจพร้อมเราทำได้ครับผมสิบโล ถ้าไม่ไม่ได้ Hu Tao ครับขอซิงชิวชงยุนไม่เอาเซียงหลิงเพราะ ซี หก แล้ว จัดไปครับโลที่หนึ่ง ฟ้าอลามไม่ต้องลุ้นครับผมโลแรกจบไปฮะ นี่เตรียมพร้อมทุกอย่างนะตัวละครในทีมพร้อม สถานที่พร้อม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนจุดเมื่อกี้จุดอาจจะผิดครับ ไปตรงไหนดีอ่าลงไปล่างๆหน่อย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไสยศาสตร์ทุกอย่างมีหมดครับผมช่องนี้ โรที่สองครับ ปึ๊บ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมฟ้าว่ะ นึกว่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นครับ โลสองไม่มีครับผม ยังคงเป็นฟ้าอยู่ อย่าเพิ่งโลสามครับ ขอวิ่งหาจุดก่อน เก็บดอกไม้ครับ ไว้ให้กับตัวของ Hu Tao อ่ะ ตรงนี้มันมืดมันมืด มีโคมไฟ มา จุดนี้แหละ โรที่สามครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟ้า จะตื่นเต้นทำไมวะ แปลว่าอีกแค่ สี่โลเราจะมีการันตีสีดาวโผล่มาอันหนึ่ง วิ่งก่อน หรือว่าเราอยู่ห่างน้ำเกินไป Hu Tao ชอบอยู่ใกล้น้ำหรือเปล่าธาตุไฟไม่น่าใช่ฮะ Hu Tao ต้องเกลียดน้ำเรายืนข้างโคมไฟแทนแล้วกัน ไป โรที่สี่ครับ ปิ้ว โอ้เย่ ซิงชิว ชงยุนยังชงหวินยังดีครับผม โอเค ชงหวินมาครับ ขอส่องนิดนึง ว่าชงหวินมาเราได้เท่าไหร่เอ่ย ดูซิ ชงหวินเรามากลุ่มดาว ซีสามแล้วเว้ย อ่ะ ต่อครับผม ใกล้น้ำด้วยชงหวินนั้นแปลว่าต้องไปใกล้ๆไฟ ไฟไหนดี นี่เลย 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 นี่ สอง มี มีแสงสว่าง เหลืออีกหกโลครับ กดให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ work ไม่ work ตรงนี้ไม่ work ผมว่าตรงเมื่อกี้ work กว่า เดี๋ยว ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ มียันนี่ มียันผีจีนนี่ เห็นไหมพร้อมหมด พร้อมหมด ยันพร้อมอะไรพร้อม พร้อมนะ มียันนะ จัดไปครับ โลที่หกครับผม โอ้ย เอาเหอะ ผมไม่ ผมเปิดไม่ได้หอกอ่ะ ผมไม่ได้น้อง Hu Tao ผมไม่เสียใจเท่าไหร่หรอก ผมก็แค่แบบอยากจะวิ่งเล่นเฉยๆเนี่ย เอาน้องโคโค่โกสมาเนี่ยวิ่งเนี่ยอะ เก็บเห็ดอันนึงอะ โคมไฟนี้บ้าง โคมไฟนี้บ้าง มา โคมไฟนี้บ้างนะ อีกสี่โลนั้นครับ ฟึบ ไม่มีหวังเลยอันเนี้ย จบสิ้นครับผม ไม่มีจุดไหนมันได้แน่ๆเลยหรือไงเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ Hu Tao Hu Tao อยากได้อะไรเปล่า Hu Tao เขาอาจจะชอบ หรือเรามาเร็วไปเรามาไม่ดึกพอ ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ ผมว่าแถวนี้แถวนี้มี Hu Tao ซ่อนอยู่ ขอปรับเวลานิดนึงนะ ผมว่าเวลาไม่ดึกพอ เจอกันหลังเที่ยงคืนนะผม ไป เที่ยงคืนหนึ่งนาที Hu Tao อยู่ตรงนี้แน่ๆ มา อีกแค่สามโลเท่านั้นครับจัดไป มาเร็ว โอ้โหขาวจั๊ว ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นเลยอะ ผมจะหมดแล้วเนี่ยเพชรผมเนี่ยยังไงดีครับ มีวิญญาณ อ่ะผมยืนใต้วิญญาณแล้ว อันนี้มาแน่มาแน่ สองโลสุดท้าย Hu Tao มา วิญญาณดวงเล็กไปเปล่าวะ ไม่ได้ว่ะ ดีเบตขับว่ะ ทุกไสยศาสตร์แล้วเนี่ย เหลือใครบ้างวะเดี๋ยว ไปเอาเนื้อมา เที่ยงคืนหนึ่งนาทีแล้ว อ่ะตรงนี้วิญญาณสองดวงครับผม เห็นนะสองดวง เอา ใครดี ชงชงหวินมาส่งท้ายละ สุดท้ายเม็ดสุดท้ายเพื่อน้อง Hu Tao ครับผม ปึ๊บ โอ้ยผมนี่เซ็งสองตู้ติดแล้วเนี่ย ไม่ได้ว่ะ หมดแล้วอะเพชรหมดแล้ว แถมคนดูหนึ่ง อีกหนึ่งเม็ดแล้วกันเนาะถือว่าแถมไป ไม่มีอะไรที่มันจะได้แถวแถวนี้เนี่ย ทำทุกอย่างที่จะทำได้แล้วเออ มันมี monster อยู่ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะแต่มันไม่มีตังค์แล้ว เฮ้ยนี่เห็นดวงไฟเจ็ดดวง กดแบบดิจิตอล ปึ๊บ อันนี้แหละ โอ้ยขาวจั๊วเลย ไม่เหลืออะไรแล้ว หมดตัวแล้วเดี๋ยว เพื่อคนดูเว้ย สามเม็ดได้อยู่ นี่เหลือไหม นี่หมดเกลี้ยงละแถมแถมอีกสามเม็ดอันนี้กดรวดเดียวละ มาใส่หมวกพร้อม Hu Tao มาหาป๋าหน่อย โอ้ย ทำไมออกยากอย่างนี้ครับน้องเดี๋ยวเดี๋ยว สุดท้ายละก่อนก่อนจากก่อนจากขอย้ายที่นี้เดียว ไปที่หลีเย่ ไปที่หลีเย่ น้องอาจจะแบบอยู่ที่เมืองเดินหาอะไรเงี้ย ไปภัตตาคารของเซี่ยงหลิง สองสี่ท้ายกดที่ภัตตาคารเซี่ยงหลิงนะ ไหน อยู่ไหนภัตตาคารเซียงหลิงน่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ย อันล่างอันล่าง ขอกดอีกสองที่สุดท้ายส่งท้ายเลยไม่กดต่อแล้ว คืออย่างน้อยขอเรืองแสงส่งท้ายก็ยังดีอ่ะเออ ไม่ใช่มาแบบมืดตึ๊ดตื้ออย่างนี้ นี่ภัตตาคารเซียงหลิงครับผม น้องอาจจะเห็นแกกิน ยืนตรงไหนดี น้องเป็นสับเปลือยืนใกล้เตาไฟ ไป เอาทุกทางครับผมสองลูกสุดท้าย ปุ๊บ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  โอ้ ย นอกจากจะไม่ทองแล้วยังเป็นอาวุธอีกต่างหาก เฮ้ยมามามา Hu Tao อ่ะไปทำกระป๋าเงี้ยเออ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  อืมเมจิกไกด์โอเคครับสรุปว่าทั้งหมดสิบกว่าโลของเรานะฮะไม่ได้ Hu Tao เลยได้ตัวเดียวชงหวินจบกันมาตู้นี้ใครที่เปิดแล้วได้ผลยังไงมาอธิบายกันด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับตู้นี้ครับส่วนป๋าคงต้องขอลานะฮะหมดตัวแล้วจริงๆครับอาวุธก็ไม่มีตัวไม่มีครับถือว่าลอยตัวครับของมันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับอย่าไปฝืนมันสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการคุยเล่นกันชินสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจ๊งเจ๊งยับ